สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับ วันนี้อันก็จะพามารับชมนะครับตัวนี้เลยนะครับ Next Gen Ranger XLS นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลยนะครับนะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับ ราคาอัปเดตนะครับพิเศษเลยนะครับ ราคาจัดจำหน่ายปัจจุบันอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้อันมีโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนลดโปรโมชั่นนี้นะครับลดไป หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับนี่ครับเดี๋ยวอันพารับชมกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น XLS นะครับแบบเดิมๆ มีการตกแต่งเพียงแค่เปลี่ยนล้อแม็กอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า XLS เนี่ยนะครับตัวรถมีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับกระจังหน้านะครับแบบที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับสำหรับตัว สองพันยี่สิบห้า นะครับกระจังหน้าของเขานะครับก็จะเป็นกระจังหน้าแบบสีกาไฟนะครับขอบกระจังด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีดำนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ piano black เลยนะครับมาพร้อมกับตัวกระจังที่เป็นแผงรังผึ้งโลโก้ Ford นะครับตัวพื้นจะเป็นแบบสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับสำหรับจุดที่ปรับเปลี่ยนนะครับครอบไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีดำล้วนมาให้แล้วนะครับไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะครับตัวนี้มีระบบเวลาเราหักเลี้ยวที่พวงมาลัยไฟตัดหมอกติดให้อัตโนมัติด้วยนะครับบริเวณกันชนเขานะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถสีดำแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าของเขานะครับตัวนี้ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ให้แล้วพร้อมโคมแบบ Multi Reflector นะครับมี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันด้วยนะครับตัวนี้ขับขี่เวลากลางวันไฟหน้าติดให้อัตโนมัตินะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรมาพร้อมกับตัวเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดด้วย แล้วก็ Ford ของเรานะครับมีไฟหน้าที่เป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติมาให้ทุกรุ่นแล้วนะครับขับขี่นะครับเวลากลางวันนะครับตัวนี้นะครับเราขับออกจากบ้านนะครับปุ๊บนะครับถ้าท้องฟ้ามืดไฟหน้าสว่างให้เองอัตโนมัติ ท้องฟ้าสว่างไฟหน้าตัดให้เองอัตโนมัติด้วยนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าฉลาดมากๆเลยสำหรับไฟหน้าของรถ Ford เรานะครับด้านข้างนะครับตัวนี้คิ้วล้อเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขนาดนะครับความยาวสูง สาม นิ้วนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กล้อเดิมเขาอัลลอยขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับคันนี้นะครับเราเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นล้อแม็กนะครับอ่าขอบ สิบหก นิ้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลายมาเวลสีดำนะครับดำเงานะครับมาพร้อมกับตัวยางนะครับตัวนี้ก็จะเป็นยางของดีเซนตินะครับสเปคยางอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวยาง Land Cruiser นะครับตัวนี้นะครับขอบ สิบหก นะครับลูกค้าถามเดิม สิบเจ็ด แล้วเราเปลี่ยนเป็น สิบหก นะครับ ขนาดจริงๆแล้วก็ความสูงก็จะเท่าเดิมเลยนะครับตัวนี้ก็ตัวล้อแม็กเนี่ยอาจจะ เล็กกว่าเดิม หนึ่ง นิ้วนะครับแต่จะได้ในเรื่องของการทดแทนที่เป็นแก้มยางที่หนาขึ้นนะครับยางหนาขึ้นเนี่ยการขับขี่ก็จะนุ่มนวลมากขึ้นด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็ในการเปลี่ยนยางรอบระยะต่อไปนะครับ สี่หมื่น ห้าหมื่น กิโลเนี่ยลูกค้าเปลี่ยนยางเนี่ยขอบ สิบหก หาได้ง่าย แล้วก็ในการเปลี่ยนเนี่ยราคาไม่แพงด้วยนะครับก็จะ save นะครับแต่รถฟอร์ดเราก็สามารถเปลี่ยนล้อแม็กได้นะครับขอบ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ นะครับนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการตกแต่งของรถฟอร์ดเรานะครับช่วงล่างนะครับมาพร้อมกับระบบเบรกที่เป็นแบบดิสเบรกนะครับมี เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรกนะครับรวมถึงระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำก็มีมาให้ด้วยนะครับแก้มด้านข้างตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว Euro ไฟว์แล้วนะครับ ตัว Euro ไฟว์ เนี่ยนะครับก็จะได้ในเรื่องของการปลดการปล่อยนะครับมลพิษที่น้อยลงจากเดิมนะครับเรียกว่ารถฟอร์ดเรารักโลกด้วยรักธรรมชาติด้วยรักสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับครอบกระจกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านมานะครับทุกๆสีเลยนะครับสำหรับตัว XLS นะครับตัวครอบกระจกก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับกระจกปรับเลนแบบไฟฟ้าพับเก็บยังเป็นพับมืออยู่นะครับตัวนี้นะครับพับเก็บก็จะพับแบบประมาณนี้นะครับนี่ครับแล้วก็มีระบบนะครับป้องกันนะครับเวลาเกิดอ่าถ้ามีมอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวกระจกเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับของเรามีระบบแบบป้องกันในการหักไปด้านหน้าให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็น safety อีกระบบหนึ่งนะครับของทาง Ford นะครับคันนี้ติดฟิล์มแบบเซรามิกนะครับเกรดเซรามิกรอบคันให้เลยนะครับรับประกันยาวนานสิบปี เบ้ามือจับเป็นแบบดำด้านแบบนี้นะครับเดิมๆจากโรงงานบันไดมีมาให้นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวรถก็สามารถลุยน้ำได้แปดสิบเซนนะครับแปดสิบเซนก็ประมาณคิ้วล้อตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยถ้ากรณีที่เราจำเป็นที่จะต้องขับผ่านนะครับในอุปสรรคต่างๆน้ำท่วมนะครับก็สามารถลุยได้นะครับเดี๋ยวอันพามารับชมด้านท้ายของตัวรถกันด้านท้ายตรงบริเวณกระบะเนี่ยการรองรับนะครับ Ford เราเคลมนะครับรองรับการบรรทุกเดิมๆได้ หนึ่งจุดสาม ตันนะครับเดิมๆมีขอบกระบะมาให้นะครับสามด้านเพื่อเวลาเราวางของพาดของนะครับวางสัมภาระต่างๆเนี่ยก็สามารถวางได้แล้วก็มีในส่วนของตัวขอบกระบะเนี่ยมีรูน็อตมาให้แล้วมีตัวรูเจาะรูมาให้เพื่อที่ว่าลูกค้าจะไว้วางในส่วนของ คอกเหล็กนะครับที่เป็นแบบตรงรุ่น roll bar เหล็กนะครับหรือว่า sport bar ต่างๆเนี่ยตรงรุ่นไม่ต้องเจาะตัวรถแต่อย่างใดไม่ต้องกังวลว่าเจาะตัวรถแล้วเฮ้ยตัวรถเราจะเกิดเป็นรูหรือว่าจะเป็นสนิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราใช้แบบว่าอุปกรณ์ accessory นะครับแบบที่อันเลือกเนี่ยก็จะตรงรุ่นนะครับไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับมีบันไดเหยียบด้านข้างมาให้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าถ้าเราจอดรถชิดริมกำแพงหรือเราเปิดด้านท้ายอยู่แล้วเราขึ้นไม่ได้นะครับบันไดเหยียบด้านข้างเนี่ยนะรองน้ำหนักได้หนึ่งร้อยกิโลนะครับเราก็เหยียบเพื่อที่ว่าจะหยิบของภายในตัวรถนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าลูกค้าที่ใช้ในไร่ในสวนเนี่ยก็ตัวนี้ก็เรียกว่ามีประโยชน์นะครับเราออกแบบมาเพื่อใช้งานได้จริงด้วยนะครับกันชนท้ายนะครับตัว Next Gen สองพันยี่สิบห้าเนี่ยนะครับกันชนท้ายก็จะเป็นแบบสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Ford ที่มีกล้องมองหลังเดิมๆจากโรงงานเชื่อมต่อหน้าจอ สิบ นิ้ว ตัวนี้มีเส้นกะระยะด้วยนะครับก็เวลาเราหักเลี้ยวพวงมาลัยเส้นกะระยะก็จะบอกของเราด้วยไฟเบรกดวงที่สามนะครับเวลาเบรกก็รถคันด้านหลังก็จะเห็นนะครับพร้อมกับไฟท้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหลอดแบบไฮโดรเจนนะครับหรือหลอดไฟแบบปกตินะครับตัวนี้นะครับนี่ครับตัวนี้ก็รอบคันของตัวรถนะครับชนิดน้ำมันเติมดีเซลนะครับจุได้ แปดสิบ ลิตรนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันภายในมีการอัปเกรดนะครับตัวนี้นะครับที่เป็นตัว สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับมีเบาะหนังเดิมๆมาให้จากโรงงานเลยนะครับตัวเบาะหนังเนี่ยนะครับใกล้เคียงกับหน้าตาใกล้เคียงกับตัวรุ่นสปอร์ตเลยนะครับสิ่งที่ขาดจากรุ่นสปอร์ตก็ยัง XLS ของเรายังไม่มีแอร์ตอนหลังนะครับแต่มีช่องจุดบุหรี่นะครับให้หนึ่งตำแหน่งนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ที่ต่างจาก XLS อีกหนึ่งจุดก็คือจะเป็น cruise control แล้วก็ช่วงล่างแบบ monotube นะครับแต่ตัวนี้ XLS นะครับก็ได้ในเรื่องของราคาที่ดีมากๆนะครับอ่านี่ครับตัวเบาะหนังปรับได้หกทิศทางนะครับสำหรับฝั่งผู้ขับขี่ผู้โดยสารปรับได้สี่ทิศทางนะครับแล้วก็พวงมาลัยเรามีพวงมาลัยแบบไฟฟ้ามาให้แล้วขับขี่ได้ง่ายนะครับในรอบความเร็วต่ำเนี่ยก็อ่า ขับขี่ได้คล่องมากๆ ในรอบความเร็วสูงก็หน่วงให้เองอัตโนมัติ หน้าจอเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอล หน้าจอกลางก็เป็นเหมือนแท็บเล็ตมาวางเลยนะครับ ขนาด สิบ นิ้ว มีแอปพลิเคชัน มีเกมให้เล่นเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายนะครับ มีช่อง ยู เอส บี ให้ สอง ช่อง รองรับระบบ Ford Pass สั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้ เช็คตำแหน่งของตัวรถผ่านมือถือได้นะครับ แล้วก็ไฟหน้าออโต้แบบที่อันบอก แล้วก็สามารถปรับระดับความสูงต่ำของไฟหน้าได้ด้วย บรรทุกหนักใช่ไหมครับ หน้ารถเชิดนะครับ เราสามารถปรับไฟหน้าของเราให้ไฟหน้าต่ำลงมาได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยอีกหนึ่งความปลอดภัยนะครับ แอร์แบ็กเรามี หก ลูก คู่หน้าด้านข้าง ม่านนิรภัย ไม่ใช่คุ้มครองแค่ผู้ขับขี่อย่างเดียวนะครับ ผู้โดยสารในตัวรถครอบครัวเรานะครับ รถ Ford ของเราก็คุ้มครองให้ด้วยนะ เพราะว่ามีแอร์แบ็กด้านข้างม่านนิรภัยนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่ทำราคาออกมาได้ดีมากๆเลยสำหรับตัว XLS นะครับ สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ราคาพิเศษอย่างที่อันบอกนะครับ ราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโปรโมชั่นณตอนนี้นะครับที่ที่ทางอันทำอยู่นะครับ หรือลูกค้านะครับสนใจโปรโมชั่นพิเศษอื่นๆก็จะมีโปรโมชั่นแบบดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ด้วยนะครับ ดาวเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่ง สี่ ปีนะครับ หรือออกรถเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนยังไงก็ทักเข้ามานะครับเดี๋ยวจะแนะนำการออกรถทำให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้านะครับ พร้อมนำรถ Ford นะครับไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านทุกที่ทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ